สวัสดีค่ะ พักชมทันข่าว สิบเอ็ดนาฬิกาทางททบห้าสักครู่หนึ่งค่ะ ถนนคอนกรีตทรุดพังมวลน้ำคลองไหลลงทุ่งมุ่งหน้าจักรีจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาได้เกิดเหตุถนนคันคลองบรมธาตุในพื้นที่หมู่สามตำบลต้นโพอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีถูกกระแสน้ำเซาะพังกว่า ยี่สิบ เมตรส่งผลให้น้ำจำนวนมากไหลทะลักลงทุ่งนาแถบหมู่สามตำบลต้นโพซึ่งจุดดังกล่าวมีบ้านเรือนประชาชนอาศัยอยู่ประมาณหกหลังคาเรือนทำให้บริเวณดังกล่าวเกิดถนนทรุดด้วยกันสองจุดทางองค์การบริหารส่วนตำบลต้นโพได้ดำเนินการตอกเข็มลงบิ๊กแบ็กกั้นดินสไลด์ไว้และยังมีต้นไม้ใหญ่ล้มถอนรากถอนโคนด้วยจุดดังกล่าวเป็นคลองช่วงหลุดโค้งน้ำมาอาจส่งผลให้มวลน้ำเซาะจนถนนคอนกรีตทรุดและพังลงในที่สุดส่วนพื้นที่ดังกล่าวอยู่เขตติดต่อระหว่างหมู่สามตำบลต้นโพและหมู่สามตำบลจักรีน้ำจึงไหลต่อไปยังทุ่งห้วยชันหมู่สามตำบลจักรีอำเภอเมืองสิงห์บุรีและปัจจุบันที่บริเวณหมู่สองตำบลจักรีมีการทำแนวคันดินเพื่อควบคุมน้ำให้อยู่ในวงจำกัดไม่ให้เกิดผลกระทบต่อหมู่บ้านในแถบตำบลจักรีโดยมวลน้ำเหล่านี้ก็จะไหลลงสู่คลองบางต้นโพและหากไหลล้นคลองบางต้นโพก็จะเข้าสู่พื้นที่บ้านพระทรายหมู่สี่ตำบลจักรีต่อไป กองทัพภาคที่สองโพสต์เรื่องสภาพแวดล้อมกับการประเมินสถานการณ์ของกองทัพในยุคปัจจุบันทั้งโลกและภูมิภาคที่กำลังเผชิญกับสภาพแวดล้อมแบบผันผวนไม่แน่นอนซับซ้อนและคลุมเครือแต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะเกิดเหตุรุนแรงโดยทันทีตรงกันข้ามเป็นสภาวะที่กองทัพและหน่วยงานความมั่นคงต้องเฝ้าระวังอย่างรอบด้านเพื่อให้ประชาชนปลอดภัยสูงสุดทั้งนี้กองทัพภาคที่สองขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนติดตามข้อมูลจากกองทัพรัฐบาลและหน่วยงานทางการเท่านั้นหลีกเลี่ยงการแชร์ข่าวลือหรือคลิปที่ไม่ทราบแหล่งที่มามั่นใจว่าทุกสถานการณ์อยู่ภายใต้การควบคุมและการประเมินอย่างใกล้ชิดเชื่อมั่นว่ากองทัพพร้อมปกป้องความมั่นคงและความปลอดภัยของประชาชนเป็นลำดับแรก
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
อื้อหือ ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
กลับมาติดตามชมทันข่าวได้อีกครั้งหนึ่งในเวลา สิบสองนาฬิกาค่ะ สวัสดีค่ะ